เรื่องเล่าลี้ลับ มโนราอาถรรพ์ คุณนุ้ยเล่าว่า คุณนุ้ยใช้ชีวิตเติบโตมากับเสียงกลอง เสียงร้องของหนังตะลุงและมโนรา สมัยเด็กๆ ดิฉันเคยขอพ่อไปเรียนรำมโนรา เพราะรู้สึกชอบในท่วงท่าการร่ายรำ และการแต่งกาย การขับขานบทกลอนออกมาด้วยสำเนียงที่น่าฟัง แต่พ่อสั่งห้ามเด็ดขาด ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงห้าม เคยไปถามเหมือนกัน คำตอบที่ได้คือ มึงอยากเป็นบ้าเหรอ ของพันนี้มึงรับมาแล้ว วันไหนไปผิดครูขึ้นมา เขาได้เอามึงตาย ไม่ก็บ้าเสีย อย่าเที่ยวไปยุ่งนะ หาอย่างอื่นเรียนเถอะ ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าพ่อกังวลเกินไปหรือเปล่า แค่คนจะอยากรำร้องมโนราต้องกลายเป็นบ้าหรือตายเลยเหรอ แต่ก็ไม่อยากขัดใจพ่อ จนโตมาก็ได้ไปพบกับบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่ตอบโจทย์สิ่งที่พ่อบอกได้พอดี ดิฉันจึงขอนำมาเล่าสู่กันฟัง ว่ามันลึกลับดีเหมือนกัน ช่วงตอนเรียนปีหนึ่ง ดิฉันขยันกลับบ้านทุกสัปดาห์ที่ป่าพยอม แต่ก็มีบางครั้งขออนุญาตพ่อไปนอนบ้านตากับยายที่ศรีบรรพต และครั้งนั้นก็เช่นกัน ดิฉันนั่งรถสองแถวไปลงที่สามแยกเขาปู ก่อนที่จะโทรให้ตามารับ ตาก็จะส่งหลานสาวอีกคนมารับ ก็เรียนอยู่แค่ม.3 นางจะดีใจมากที่ดิฉันไปที่บ้านตากับยาย เพราะดิฉันแต่งตัวสวยและมีของฝาก นางจะชอบขอถ่ายรูปคู่ แล้วเอาไปลงเฟซ อวดใครต่อใครว่านางมีพี่สาวสวย บ้านของตากับยายต้องขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปลึก เป็นสวนยางและอยู่ติดเทือกเขา ที่กั้นระหว่างพัทลุงกับตรัง อำเภอศรีบรรพต ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าอำเภอนี้มีดีที่ภูเขา และน่าจะเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดเลยก็ว่าได้ ที่ไม่มีเซเว่น แต่หากสำรวจจริงๆ อำเภอนี้มีถ้ำหลายถ้ำที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก แต่มีความกว้างใหญ่ตระการตาทีเดียว อำเภอนี้มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ วิวสวยใช้ได้ทีเดียว และมีน้ำตกเล็กๆ ชื่อน้ำตกเรียงทอง ทางขึ้นค่อนข้างชันทีเดียว แต่ทางลาดยาง จนถึงตัวน้ำตกไปสะดวก เพราะความสงบที่มีค่อนข้างมาก ดิฉันเลยชอบมาที่บ้านยายในช่วงหลังๆ ชอบเดินตามตาเข้าไปในสวนผลไม้ที่อยู่ติดกับภูเขา แรกๆก็ลำบากเหมือนกัน เพราะดิฉันชอบนุ่งกางเกงขาสั้น แม้แต่ตอนเดินตามตาเข้าสวนผลไม้ ก็ขาสั้นแบบนั้น ตอนเข้าไปขาอ่อนขาวเข้าไปเลย แต่พอตอนกลับขาแดงออกมาและเต็มไปด้วยตุ่มผื่นจากการโดนยุงกัด ดิฉันจะโดนยายดุทุกที จนหลังๆก็มีตัวช่วย คือทาโลชั่นกันยุงก็กันได้เยอะ แต่ยายก็จะเตือนเสมอว่า อีนุ้ยเอ้ย เป็นสาวเป็นนางอะเดินเข้าป่าอย่าเที่ยวใส่กางเกงขาสั้นมากนัก เดี๋ยวคนจะฉุดเอาไปทำเมียเสีย ประเดี๋ยวผีปงผีป่า เขาอีว่าเป็นลบหลู่แล้วเคืองเรา คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าแบบตายาย แกจะกลัวและเคารพผีป่าผีดอยอย่างมาก ซึ่งดิฉันก็เชื่อในสิ่งที่ยายบอก เพราะตัวเองก็เป็นคนสัมผัสผีได้ อยากเห็นท่านเหมือนกัน เจ้าป่าเจ้าเขา ว่าท่านจะมีลักษณะยังไง เคยนั่งคิดเล่นๆนะว่า ทำไมท่านผีเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าน้ำต่างๆ ชอบใส่ชุดไทยหรือชุดบ้านๆ นี่มันยุคโปเกมอนครองนครแล้ว ท่านน่าจะเปลี่ยนมาทรงสูทใส่แว่นดำดูบ้าง ก็น่าจะเท่ไม่หยอก หรือคงเพราะกลัวคนไม่กลัวละกระมัง ดิฉันนั้นชอบหยอกตาเล่น ชอบแหย่แกด้วยคำถามกวนๆเสมอ เพราะไม่อยากให้ตาทำหน้าขรึม จริงๆ ตาเป็นคนที่มีเค้าของหนุ่มหล่อในอดีต ถึงผมจะงอก ผิวหนังจะย่นแล้ว ก็ยังมองออก ดิฉันชอบไปแอบถามยายว่า สมัยหนุ่มๆตาหล่อไหม ยายก็หัวเราะแล้วบอกว่า เออ ก่อนหล่อนั่นแหละ แล้วทำไมตาต้องทำหน้าขรึมๆด้วยนะ ยายก็บอกว่า ตาจะชอบเก๊กขรึม เวลาดิฉันมาเท่านั้นแหละ เวลาอยู่กันสองคนเนี่ย ตาก็จะรั่วๆใส่ยาย ที่ตาทำเก๊ก มันเป็นนิสัยของตามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว พอเจอสาวสวยๆก็จะเก๊ก นี่ก็คงกลัวหลานไม่ชอบไง เลยเก๊กหน้าขรึม ตาแกเห่อดิฉันมาก พอดิฉันกลับไปแล้ว ก็จะเที่ยวไปคุยกับคนในหมู่บ้านอย่างยิ้มแย้ม ว่าหลานสาวมาหาอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะก็จะมีคนมายกยอตาว่า หลานสาวสวยดีเนาะคนนั้น อันนี้ยายเล่าให้ดิฉันฟังมาแบบนี้แหละ เมื่อไปอยู่ที่บ้านตายาย พอตกกลางคืน หลังกินข้าวกันเสร็จ ดิฉันก็จะชอบไปนั่งที่ระเบียงหน้าบ้าน เพราะตาจะชอบไปนั่งสูบบุหรี่ตรงนั้น แล้วดิฉันก็จะซักถาม พูดคุยกับตาเรื่องผีๆสางๆ อาถรรพ์อะไรต่างๆ ตาก็จะมีเรื่องเล่าอาถรรพ์บ้าง โจรบุกปล้นสมัยก่อนบ้าง ผีต่างๆนานาที่ตาเคยพบเจอมา เล่าให้ฟังไม่มีเบื่อ บางครั้งก็จะมียายมาช่วยเล่าเสริมไปอีก การได้นั่งมืดๆบนบ้านในบ้านป่า แล้วฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องผี สิ่งลี้ลับให้ฟังนี่มันได้อารมณ์จริงๆ และถึงดิฉันจะเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะเจอกับตัวบ่อยๆ แต่ก็ชอบถามแบบกวนๆตาเล่น เช่น ตาเล่าว่า เวลาเราจะเข้าป่า จะไปเอาพืชเอาสัตว์ในป่า เราต้องทำพิธีขอเบิกทางก่อน จะมีไก่ต้ม ดอกไม้ธูปเทียน หมากคำ และเหล้าขาว ตา แล้วถ้าเราเอาสกอตวิสกี้ หรือบรันดี วอสกา อะไรพวกนี้ถวายแทนล่ะ ได้เปล่า ท่านจะโปรดกว่าวิสกี้พื้นบ้านของเราไหม ตาก็จะอึ้งนิ่ง คิดไปเหมือนกัน ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ ท่านอาจจะโปรดก็ได้ แต่ลำบากเรา เพราะเหล้าพวกนั้นน่ะมันแพง นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของชีวิตดิฉัน เวลามาอยู่กับตาค่ะ อ่านมาถึงตรงนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรตรงไหนกับอาถรรพ์มโนรา เรื่องมันเริ่มจากคืนนั้น ดิฉันมานั่งเล่นโทรศัพท์คนเดียวที่ระเบียงหน้าบ้าน และบ้านของตายายจะเป็นบ้านแบบยกเสาสูง พอดิฉันนั่งตรงระเบียง ก็จะมองออกไปเห็นเส้นทางเล็กๆที่ตัดผ่านหน้าบ้าน เป็นถนนในหมู่บ้าน ที่คนละแวกนั้นใช้เดินทาง แต่ที่นี่แค่2 ทุ่มก็เงียบสงัดแล้ว เพราะคนบ้านนอกจะนอนกันไว ไม่ก็เก็บตัวไม่ออกมาเพ่นพ่านเหมือนในเมือง คือมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองเลย ดิฉันก็นั่งคุยกับเพื่อนเพลินแบบแชทรัวๆตามประสาหญิง แป๊บเดียวก็เที่ยงคืนเลยบอกลาเพื่อนจะขอไปนอนแล้วเพราะคนอื่นนอนกันหมดแล้ว เราก็นั่งอยู่มืดๆแบบนั้นแหละ แต่พอเก็บโทรศัพท์แล้วเดินจะเข้าห้อง ก็มีเสียงลอยมาตามลม ตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วก็ตามด้วยเสียงขับร้องกลอนมโนราแว่วมา ทำนองแบบโหยหวนเหลือเกิน จนดิฉันขนลุกขนพอง มันเป็นการขับร้องกลอนมโนรา น่าจะเรียกว่าร้องไปสะอื้นไป เป็นเสียงผู้ชายแว่วมายามดึก ดิฉันเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วก็เลยนั่งฟังต่อ แบบเสียงตีทับตะโพนหรืออะไรไม่แน่ใจ มันดังตึงตึง ตึงโป๊ะโป๊ะอยู่แบบนั้น สลับกับการขับร้องกลอนมโนรา และอารมณ์การร้อง ประมาณการขับร้องในงานศพยังไงไม่รู้ แต่มันเป็นการร้องมโนราปนร้องไห้มากกว่า นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ ใครที่ไหนกันมานั่งตีทับตีตะโพน และขับร้องกลอนมโนราอยู่ ดิฉันก็ไม่ลุกไปไหนนั่งฟังเสียงร้องกลางดึกอยู่แบบนั้น แล้วเสียงที่ว่า ทำไมมันเริ่มรู้สึกว่า เหมือนมันจะเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆยังไงไม่รู้ ดิฉันก็บ้านั่งฟังอยู่ไม่ลุกหนีอีก สักพักเสียงร้องหายไป ดิฉันก็ยังเงี่ยหูฟัง แต่ก็เงียบสนิท เลยตัดสินใจคงเลิกร้องแล้วมั้ง ดิฉันเลยจะไปนอนเสียที แต่พอลุกขึ้นยืน คุณพระหัวใจดิฉันหล่นวูบ ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะตกใจ สายตาดิฉันมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาร่างคนบนถนน ในใจตอนนั้นคิดขึ้นมาทันทีว่า ผี แต่ผีตนนี้ไม่ใช่เดินธรรมดาแบบคนทั่วไป แต่เดินไป รำโนราไป คือมีท่าดัดตัวหักหัวลงพื้นอะไรแบบนี้ มาแบบจัดเต็มมาก ดิฉันก็ยืนมองนิ่งๆไปแบบนั้น ดูท่า เขาจะไม่สนใจดิฉันด้วย เงาที่ว่าก็ยังค่อยๆรำมโนรา พร้อมๆกับการก้าวไปข้างหน้าอยู่แบบนั้น จนผ่านหน้าบ้านดิฉันไป ดิฉันก็ยืนขนลุกว่า อุ้ย ผีรำโนราให้แลเต็มๆเลย สงสัยพอร้องเสร็จ ก็ออกรำมาจนผ่านหน้าบ้านตายายดิฉันเลย พอตอนเช้า ดิฉันก็เล่าเรื่องที่ได้ยินผีตีทับตีตะโพน ร้องกลอนโนราและมารำให้เห็นผ่านหน้าบ้านเราเมื่อคืน ตาก็หัวเราะ เฮ้อไม่ใช่ผีหรอกที่นุ้ยเห็นและได้ยินเมื่อคืน อ้าวเหรอ ไม่ใช่ผีหรือตา เที่ยงคืนแล้ว คนที่ไหนจะบ้ามาร้องโนราตีกลอง เดินออกมารำอยู่ ไม่ใช่ผีแล้วมันคืออะไรล่ะ ไอ้นั้นน่ะมันตาชิน มันกลายเป็นคนบ้าไปเสียนานแล้ว แต่ก่อนน่ะมันก็คนดีๆนี่แหละ ยังชิงกันจีบยายแข่งกับตามาก่อนเลย แล้วทำไมแกถึงได้บ้าเสียล่ะ ก็มันไปผิดผีผิดครูลบหลู่ดูหมิ่นโนราเข้า เขาถึงทำมันบ้า ต้องมาชดใช้กรรมให้เขา ทั้งที่ยังเป็นๆแบบนี้ แล้วตาก็เริ่มเล่าว่า สมัยก่อนบ้านตาชินเป็นครอบครัวโนรา คือนอกจากทำสวนผลไม้แล้วก็ไปรำโนราตามงานนี่แหละ การเดินทางสมัยก่อนก็เป็นจักรยาน บ้านตาชินก็จะไปรำกัน ตอนนั้นตากับตาชินก็รุ่นรุ่นเดียวกัน แต่ตาชินแก่กว่าตา2 ปี คือที่บ้านตาชินก็ฝึกโนราให้ตาชิน ตาชินก็ทำได้และร้องดีด้วย แต่ต่อมาตาชินไปชอบสาวคนหนึ่ง แถวบ้านโพรงงู สาวคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันกับยายดิฉันนี่แหละ แต่ตายไปนานแล้ว ตอนนั้นตาชินปั่นจักรยานไปจีบสาวพร้อมๆตาที่โพรงงู ตอนแรกก็แข่งกันจีบยายทั้งสองคน แต่ยายชอบนิสัยตามากกว่าเพราะตาไม่ขี้อวด จนตาได้ยายเป็นเมีย ตาชินเลยหันไปจีบเพื่อนของยาย ที่สวยไม่แพ้กันแทน แต่ตาชินนั้นแกเที่ยวจีบเพื่อนยายไม่เท่าไหร่ก็จีบไม่ติด เพราะสาวคนนั้นไม่ชอบผู้ชายรำโนรา ตาชินพอรู้ แกก็ไม่เอาแล้วโนรา ขอที่บ้านขอเลิกรำ ที่บ้านทัดทานแกก็ไม่ยอมฟัง ด้วยความที่อยากได้สาวคนนี้มาเป็นเมียให้ได้ แกยอมเลิกยอมตัดสิ่งที่ครอบครัวทำมาหากินเลย ตาชินแกก็หันไปเป็นคนตีทับตีตะโพนแทนเพราะยังต้องทำมาหากิน ทีนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นกับสาวคนนั้น ตาบอกทีแรกก็คิดว่าตาชินจะสมหวังแล้ว เพราะเห็นช่วงนั้นเพื่อนของยายคนนั้น ยอมไปไหนมาไหนกับชิน แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเข้าจู่ๆมีคนมาแต่เมืองลุงมาสู่ขอ แล้วสาวเพื่อนยายก็ตอบตกลง ตาชินพอรู้ แกก็ร้องไห้ ไม่ทำอะไรเลยทีนี้ เที่ยวเดินไปตรงนั้นตรงนี้ เอาแต่ร้องไห้ รำพันเป็นกลอนโนรา น่ารันทดหนักหนา กับคนที่ผ่านมาพบเจอ พอเสียใจจนหายแล้ว ตาชินแกก็เคือง ว่าที่แกไม่ได้กับสาวคนนั้น เพราะสาวเกลียดที่ครอบครัวแกเป็นโนรา ไอ้ชินมันบ้า พอไม่ได้สาว มันกล่าวโทษว่า เพราะโนราทำให้มันไม่ได้เมีย แล้วแกทำไงล่ะตา ตอนแรกมันก็ไม่ทำอะไร ก็ยังไปตีกลองตีตะโพน หากินกับทางโนราเป็นรายได้เสริมอยู่ แต่พอพ่อแม่มันตายหมด ศพเพิ่งเผาเลย ข้าวของทุกอย่างเป็นของมันหมด มันก็ประกาศยุบคณะโนราแบบบ้านใครบ้านมัน แล้วเหมือนมันแค้นมานาน มันก็เอาพวกชุดโนรา เทริด และข้าวของที่เกี่ยวกับโนราทั้งหมดเผามั่ง ส่วนที่เผาไม่ได้ มันก็เอาไปโยนลงคลองหมด เหลือไว้แต่ตะโพนที่มันตีประจำลูกหนึ่งเท่านั้นแหละ พอมันทำพันนั้นได้ไม่ถึง3 วัน ก็มีคนเห็นมันอุ้มตะโพนได้ลูกหนึ่ง เที่ยววิ่งร้องลั่นไปตามสวนยางว่ากลัวแล้วอย่าทำกู แกเคยบอกไหมตาว่าแกเจออะไร เขาว่าของพวกโนราครูแรงจะตาย ตาบอกว่าช่วงแรกๆที่ตาชินยังพอพูดกันรู้เรื่องอยู่ ก็มีคนไปเยี่ยมที่บ้านไปสอบถามกัน ตาชินแกก็บอกว่า มีเงาดำๆ มีคนสวมชุดโนรามายืนล้อมบ้านแกทุกวัน มาร้องกลอนโนรา เสียงเหมือนผีเปรตระงมรอบบ้าน มากันเต็มไปหมด แกก็เอาแต่นอนพนมมือ ร้องไห้ตัวสั่นอยู่บนบ้าน ทีนี้คนอื่นๆก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไง เคยมีคนพาไปหาหมอผีมาช่วย หมอผีก็ไล่กลับบอกว่า กรรมของมันกูช่วยไม่ได้ ผีนั้นน่ะกูสู้ไม่ได้ แล้วแต่ชินก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แกยังกรีดยางขายได้อยู่นะ แต่พอเป็นหนักเข้าก็อย่างที่ดิฉันเห็น คือแกจะร้องโนราตอนดึกๆ ตีโพน แล้วก็ออกมาเดินรำไปตามถนน พอสุดทางแกก็รำกลับไปถึงบ้าน ตาบอกว่ามันเป็นโรคกรรม อาถรรพ์จากการลบหลู่โนรา ขอขอบคุณที่มาเนื้อหาจาก เพจ มิติลี้ลับแดนสนธยา เรื่อง มโนราอาถรรพ์ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ